โอ้ ใบตอง พอพี่ได้มองต้องใจบารมี สวรรค์ปราณี พี่ยินดี จะเกี่ยวดง แน่นหนักพี่รักหนักหนา มีค่าเคียงคู่ อยู่ต้อง
อยู่ไกล
อย่า
ชิดชัย ชีวิตเชิดชูเป็นพี่เป็นเพื่อนเหมือนเดินคู่จันทร์เหมือนแสงตะวันคู่ท้องนภา
หากท้องนภา คู่แสงจ้า ยังแจ่มจันทร์ ใกล้ เคียงควัน ส่องแสงให้กัน นวลน้อง
น้องเป็นเหมือนดังผ้าขาวเมื่อเขาที่ได้เคียงคู่ อยู่ไกลชิดชัย ชีวิตชาชูแต่งตามเต็มชะลำนาดู มันสีชมพูอย่าเป็นสีดำ
น้องจากน้อง รับรองได้ทุกเช้าค่ำน้องจากน้องพี่รับรองได้ทุกเช้าค่ำ
พี่พูดอะไร จงใฝ่จ
สัญญาจากใจได้ทุกคำพี่เป็นผู้นำลำหน้า
ำโปรดปราณีให้กับสี กัลยา ให้สัจจาก่อนนิทาคืนนี้
ให้ใจ ให้ไว แจ่มจันทร์ พี่มาไกลแล้วนั้น ถึงพิจิตรที่นี่
จริงหรือเปล่าเนี่ย
มา ร่วมคู่ หวัง ได้อยู่คลุกคลี โปรดมอบใจมาให้บารมี แค่หอมมือก็คงดี เดี๋ยวมีประเด็น
สุดยอดของการแสดงครับกับพระเอกรับเชิญโอม บารมีกทม
ได้กลับมาพิจิตร บารมีก็คิด ดีใจ เพราะยังมี กลิ่นไอ อบอุ่น ร่วมไหวครู รู้คุณ สนับสนุน ไม่หนี กุศลดลส่ง ท่านจงมีสุข ผู้ใหญ่ ในทุกภาคส่วน ที่บารมีนับถือ คือครบถ้วน ที่ผมกราบนับถือ คือครบถ้วน เป็นทุกส่วน แสงสี ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าบุญ กราบขอบคุณรางวัล ทุกงานไม่เฮหันท่านยังให้ ทั้งงานบุญอีกด้วย ก็ช่วยได้ เอฟ ซี ยังไม่นายคืนนี้ รบเราเข้าเรื่อง ให้ต่อเนื่องสาระ
ขอบคุณนะคะ
รัก ทุกระยะเยื่อใย สมิงพ่อมอนพ่อเมือง ไม่เรื่องใหม่ จะรักเธอไม่นายหน้านี้ เมืองพระโค โถงแม่คุณ อุดม สมดุลรู้ได้ สุขที่เราจัด ประวัติคู่ใจ จะมีสุขจัด ประวัติคู่ใจ ไม่นายคืนนี้ รักเธอพี่ไม่นาย คืนนี้ รักดีๆแบบนี้ที่ใด อยากหอมทักทาย อีกที
เสด็จพี่เพคะใจเย็นก่อนเพคะ
ด้วยความรักที่สมิงพ่อเมืองมอบให้ ศรีจันทรา
เพคะ
น้องโอมาแนบ แอบจูบนาง ถ้าให้คนดูจูบมั่งก็คงมัน
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นสิเนาะ
น้องโอมาแนบแอบจูบนาง ให้คนดูจูบมั่งก็คงมันนะ พ่อแม่เขาก็มานั่งตาเป็นมันนะ
ขอโทษด้วยจ้า
พี่พูดสั้นๆใช่เศร้าสี เจ้าชู้ใช่ไหม นี่พี่ไม่ได้พูดโม จริงไหม น้องโอ บารมี เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย หลานหลานพี่เสียใจนะ
เจ้าชู้หรือไม่ ตอบจากใจบารมี ครับก็เป็นอย่างที่พี่ ผมพูด มาเล่นถึงพิจิตร นี่ผมว่าคิดตรงจุด เป็นบท พิสูจน์แสงสี ถ้าชอบนางหลงไหล ถ้าฝากใจลุ่มลงก็ขอเพียงพี่โต้งอย่าตี
โอ้ น่ารักซะขนาดนี้ใครจะไปตีได้ลงคอ
ด้วยความรักจากใจ สมิงพ่อเมือง แห่งพระโคก็มอบรักแท้แด่ศรีจันทราแต่เพียงนางเดียว
เจ้าพูดจริงใช่ไหม
ด้วยสัจวาจา แห่งผู้นำอย่างพระโค ต่อไปในอนาคตจะเป็นเช่นไร มอบจิตวิญญาณให้กับพระโคเท่านั้น
เจ้าคือศรีอนุชาของเสด็จพี่สมิงมัชชา สิ่งใดเล่าเว้นไว้แต่เดือนกับดาวที่หาให้เจ้าไม่ได้ ถ้าเจ้าชอบศรีจันทราจริงๆแล้วก็ แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับพี่ได้เห็นได้ไหม
สิ่งใดทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตข้าพเจ้าก็ให้ศรีจันทราได้
พี่อยากให้เองไปตีเมืองอังวะ ถ้าเองตีเมืองอังวะได้ พี่จะยกแผ่นดินพระโคและเมืองอังวะพร้อมด้วยศรีจันทราให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า
ตกลงพี่ท่าน
เสด็จพี่เพคะ
ดีมาก
จะเป็นจอมวัง ต้องปราบอังวะ เธอฟังไว้นะ ด้วยน้อง จะกลับมาชิดไกล ในเหล่าก็ ศึกนี้พี่ไม่ท้อครึ่งที
เดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่คงช่วยเองได้ ก็ไม่มัวรำไร อ่อนรา ใครเป็น ศัตรูรู้อยู่กับตา เพราะไม่ปรารถนา มันนี้
ศักดิ์ศรีต้องหล่นโคนสาระ
ดีมาก
ข้าพี่โคนอังวะนะพี่ไหว จะกลับมาแต่งกัน เรานั้นชิดไกล ไม่ต้องรอไปอีกคำว่าในอีกกี่ ศึกนี้ต้องชนะ พี่จะสนอง รอความสมปองเปรมปรี
เรื่องตัวด้วยนะเพคะเสด็จพี่
และพี่จะกลับมา
เข้าพักก่อนศรีจันทรา
หม่อมฉันจะรอที่นะเพคะ
เดี๋ยวพี่ไปกับเขาเอง
สุดยอดของการแสดงดูและชมครับพี่น้อง